สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ นึ่งข้าวเหนียวครับ นึ่งข้าวเหนียว ตอนนี้เราอยู่ที่เกาหลี จะหาซื้อพวก หม้อที่ใช้ แบบ นึ่งข้าวเหนียวอ่ะ ใช้นึ่งข้าวเหนียวมันหายาก ไปซื้อร้านไทย ก็จะแพงนะครับ แล้วก็ จะหาซื้อหวดแบบ อีสานบ้านเราเนี่ย หวดแบบนึ่งข้าวเหนียวนี่มันหายากครับ ผมก็เลย นี่จะใช้ตัวนี้ หม้อหุงข้าวตัวนี้นะครับ จะใช้หม้อหุงข้าวตัวนี้ เป็นการหุงแทนนะครับ แล้วก็นี้จะเป็นข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวเกาหลี ข้าวเหนียวเกาหลีก็จะเม็ด เล็กนิดนึงนะครับ นี่ครับคือ ข้าวเหนียวของเกาหลีนะครับ จะมาดูเมล็ดข้าวกันนี่ จะเป็นเมล็ด ขาวๆนะครับ เหมือนบ้านเราเนี่ย ขาวๆเมล็ดมาจะเป็น เม็ดมันจะสั้นครับ เม็ดจะสั้น ไม่เหมือนของไทยนะครับ ข้าวสารของไทยจะเม็ดยาว ตอนนี้จะเม็ดกลมๆสั้นๆนะครับ กินอร่อยเหมือนกันนะครับ เหนียวเหมือนกัน เม็ดเล็กนี้ซื้อมา10 กิโลก็ 36,000นะครับ ข้าวเหนียวก็จะแพงกว่าข้าวเจ้านะครับอยู่เกาหลี นะครับ แล้วก็จะ ทำการ หุงใส่หม้อเลยเดี๋ยวผมจะ ใส่ข้าวใส่นี้ ข้าวก็จะใส่สัก3นะครับ ประมาณ3ถ้วย 3ถ้วยเล็ก 3ถ้วยเล็กนะครับ โอเค แล้วก็จะใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไป ต้องล้างข้าวก่อนนะครับ แล้วก็สมมติเราล้างข้าวแล้ว ใส่น้ำลงไป ก็ใส่น้ำลงไปครับ น้ำลงไปประมาณ พอท่วมข้าวครับ ไม่ต้องใส่เยอะ อันนี้มัน น่าจะเยอะไปนิดนึง แล้วก็ เอาออกนิดนึง โอเคครับ อันนี้น้ำเราก็จะใส่ประมาณนี้พอให้มัน ท่วมข้าวนิดนึงนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะแฉะนะครับ จะเป็นข้าวเจ้าไป อันนี้ข้าวเหนียวนะ ให้มันท่วมข้าวนิดนึง ประมาณ ปลายนิ้ว ปลายนิ้วนิดนึงนะครับ นี่ นะ แล้วก็จะเอาใส่หม้อ หม้อตัวนี้เลยนะครับ เราก็จะใส่หม้อตัวนี้ หม้อตัวนี้เป็น จะหุงดีมาก นะครับ สำหรับ ข้าวแข็งๆนี่จะนุ่มเลย เราจะใส่หม้อนี้ไปเลยนะ ปิดฝาครับ ก็ หุงประมาณ 30 นาทีครับ เดี๋ยว 30 นาทีเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ข้าวมันจะ ใช้ได้ไหมมันจะแฉะไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ครับแล้วก็ นึ่งข้าวแล้วหุงข้าวไปแล้วอีกประมาณ20 กว่านาทีครับเราต้องรอดูมันจะเป็นอย่างไร ก็ เรามาอยู่ ต่างประเทศนะครับอยู่เกาหลีมันก็หา อยากกินข้าวเหนียวอยากกินข้าวเหนียวไม่รู้จะ มันไม่มีที่หุงไม่มีที่ไอ้นึ่งหม้อนึ่งก็ไม่มี หวดก็ไม่มี มันก็คิดว่าเราต้องทำยังไงนะครับเราก็เลยคิดไปคิดมาก็ เห็นใน YouTube เขาทำก็เลยทำดูครับ เผื่อจะเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตในเกาหลีของ คนที่อยู่เกาหลีนะครับ ก็ นี่เป็นการหุงข้าวที่ แบบไม่ต้องใช้หม้อแบบอีสานบ้านเรานะครับอันนี้ทันสมัยแล้วเกาหลี ใช้หม้อนี้ก็ได้อันนี้เป็นหม้อ คิดว่า มันเป็นหม้ออย่างดีนะครับหม้อหุงข้าวอย่างดี อันนี้อาจจะแพงอยู่ตัวนี้ ซื้อของเกาหลีก็ประมาณ 60,000 อัพนะครับน่าจะประมาณ 60,000 อัพ แพงอยู่ อยู่ไทยก็ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 น่าจะ 2,000 ถ้าอยู่ไทยตัวนี้ครับน่าจะ 2,000 ก็ รอดูตอนมันสุกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน เสร็จแล้วครับ หม้อหุงข้าวแล้วเสร็จแล้ว มาดูครับข้าวเหนียว จะเป็นอย่างไร นี่เลย โอเคเลยครับ นี่ เม็ดสวยครับ หุงได้นะครับหุงได้ไม่แฉะนะครับ นี่ครับไม่แฉะนะครับ โอเคเลย กลิ่นหอมเลย หุงได้นะครับ แล้วก็ ทำให้มันเย็นแล้วก็มีกระติบข้าวนะครับเอามาใส่ กระติบข้าวอร่อย นี่ครับ ก็ใส่ข้าว ชาบนะครับ จับให้ดูนี่ เป็นเม็ดสวยๆเลย ครับ หม้อหุงข้าว สรุปก็คือหุงได้นะครับ นึ่งหุงข้าวเหนียวได้นะครับ เป็นข้าวเหนียวไม่แฉะนะครับ แต่ต้องใส่น้ำนิดนึงนะครับ ห้ามใส่เยอะนะ ข้าวจะเป็นเม็ดนะครับ เป็นเมล็ดเหมือนบ้านเราเลย เหมือนหุงใส่หวด หุงใส่หวดอีสานเหมือนบ้านเรา มันจะได้นะครับ จะหุงข้าวเจ้าก็ได้ ทำหุงข้าวเหนียวก็ได้นะครับ หม้อหุงข้าวแบบนี้นะครับ ใครมีตังก็ไปซื้อมาไว้เลยครับ หุงได้สองอย่าง ไม่ต้องแยกหม้อหุงข้าวกันนะครับ ก็ฝากทุกคน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย